ครั้งใหม่ของเดอะมอลล์บางกะปิเป็นเอ็มไรซ์
คือเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ คือจำของเดิมไม่ได้แล้วเลยค่ะ ดูแบบสดชื่นขึ้น แล้วก็อลังการยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูเป็นปัจจุบันมากขึ้นเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆ
ค่ะ
เขาเปลี่ยนแปลงไปเน้นของกินเรารู้สึกยังไงบ้างว่ามีครบทุกร้าน
คือเดอะมอลล์นี่คือเป็นอะไรที่ต้องเน้นของกินค่ะ
ค่ะ
คือมานี่คือต้องต่อคิวกันนะ เมื่อกี้ไอ้ลงมาซื้อของก็ต่อคิว ก็คือรู้เลยว่าคือยังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เขามีความขลัง
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ได้เดินแล้ว
ได้เดินแล้วค่ะเมื่อกี้ลงมาซื้ออาหารญี่ปุ่นแล้วค่ะ
ได้สัมผัสประสบการณ์แล้ว โอ้
มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างพี่แอนกับการ
ค่ะ ก็เปลี่ยนเยอะมากรวมทั้งการ renovate ให้ทุกอย่างดูโปร่งขึ้น แล้วก็ดูมีความแบบเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามากขึ้น มันไม่ใช่เป็นแค่ห้างปกติแล้วอะค่ะ ก็เหมือนสามารถมาใช้ชีวิตทำกิจกรรมให้ตัวเองแบบสามารถมีที่ที่เอาไว้ผ่อนคลายได้ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่ห้างอะค่ะ
ก็เป็นแหล่งใหม่ของชาวบางกะปิ
ใช่ คือคนบางกะปิคือตรงเนี้ยแอนว่าเป็นแลนด์มาร์คของเขาอะค่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้ก็คือครบจบที่นี่เลย
ให้พี่แอน พูดถึงวิ่งล่าสุดของเรา
อ๋อค่ะ เป็นไงบ้างคะ
หลายคนเลยมองว่าเป็นแอนทองประสมต้องทำได้ทุกอย่างจริงๆรู้สึกไงคำนี้ว่าเราก็สามารถพิชิต
จริง
mission นี้ได้
มาราธอนได้ เอาจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองแบบจะจบ
ค่ะ
จะได้ตอนที่เจมส์ชวนเนี่ย เจมส์บอกเออแบบไปวิ่งกันไหมอะไรเงี้ยแอนบอกเฮ้ยที่ไหนเขาบอกเออที่ฟูจิบอกถ้าที่ฟูจิโอเคเลยเพราะว่าอยากเห็นใบไม้เปลี่ยนสีมันคงจะสวยดีแล้วกะแค่จะไปทำคอนเทนต์
อ่าแล้วยังไงครับพี่แอน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกแอนว่าเขาอ่ะเขาเล่ายังไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่าง
เขาบอกว่าเออแต่มันมีแค่42
รับ
โลกับ 11 โลเท่านั้นนะพี่อะไรเงี้ยบอกอ้าวเหรองั้นพี่ก็ลง 11 โลก็ได้อะไรเงี้ยนางก็บอกว่าไม่ได้สิเราไปทั้งทีเราก็อย่าให้มันเสียหน้าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ให้ลง 42 แล้วก็เอาลงไปเลยแต่เราก็คิดในใจอยู่แล้วว่าเราจะไม่จบแน่นอนเราจะปล่อยเขาวิ่งไปแล้วเราก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอถึงเวลาเอาจริง ๆ มันก็
ลากไป
ยังไงกัน
นี่มันนี่
จนจบเอ้า
วันนี้
มันไม่เล่าดิ
ไม่ได้แล้ว
เขาก็ลากเราไปจนจบเขาบอก
เอออะไรเงี้ย เขาก็ลาก
ใครลากใคร
<laughs> จะไปลากก็ได้ไง
พี่แอนลากเขา
พี่แอนลากเขาเออ
อ๋อเหรอ ก็ไม่รู้สินะ
เพราะเราเป็นโค้ชพี่แอน
ไม่ใช่อะเขาลากแอน
เออ
เขาก็ต้องทำตัวเหมือนแบบเขาไม่ไหวไม่ไหวเป็นเพื่อน แล้วก็ให้แอนข่มเขาได้
ไม่ไหว
หรือแบบว่าให้แอนรู้สึกว่าแอนกำลังเป็นผู้นำเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีวิธีเล่นกับแอนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางที่วิ่งแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างว่าฉันมาทำอะไรที่นี่หรือว่าฉันจะต้องไปให้ไหวหรือว่ายังไง
ได้ดู
คือแอนเกลียดเจมไปเลยเอาจริง moment นั้นนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือรู้สึกโกรธมากชวนมาทำไมเลย
เออ
เออ
สุดท้ายได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีไหมพี่แอน
ท้อไหม ไม่มันหลายความรู้สึกมากคือตอนแรกหูคึกสนุกดีแล้วที่มาอากาศดีอะไรเงี้ยแต่พอวิ่งไปได้สัก
เออ
18 โล 19 โลมันโหมันยังไม่ถึงครึ่งทางแล้วมันก็ความท้อแท้มันก็เข้ามาความปวดร้าวมันก็เข้ามา แล้วก็ เริ่มที่จะแบบหลากหลายความรู้สึกอะแต่พอท้ายสุดก็คือแบบเอาวะกัดฟันอะไรเงี้ยแล้วก็เราวิ่งมาเก็บเวลามาได้ดีแล้ว 12 โลสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าวิ่งชิลๆเราก็เลยมีความสุขกับการวิ่งมากขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
การวิ่งครั้งนี้พี่แอนคิดว่าเราชนะใจตัวเองยังไงบ้าง
เออแอนเพิ่งรู้ว่าแอนบังคับใจตัวเองให้เหมือนเราให้เราอดทนกับอะไรได้อีกอ่ะมันเหมือนอันนี้เจ็บปวดเหรอรอแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงเวลาที่ มันยังไม่ถึงเส้นชัยเราหายเจ็บไม่ได้เรายังหยุดไม่ได้อะมันก็เลยทำให้เราอ๋อรู้จักตัวเองว่าตัวเองมันกลั้นได้อีกอะเหมือนอดทนได้อีกอะไรเงี้ยก็ดีค่ะแต่ก็ไม่ใช่กิจกรรมที่จะทำได้บ่อยๆนะ
เพราะอย่างไรคนรู้สึกว่าทำไมต้องเอาตัวเองไปทรมานตั้ง42กิโลทั้งที่แบบ
คือตอนแรกก็คิดว่ามีความสุขไงแต่พอตอนซ้อมอ่ะมันทรมานกว่าตอนวิ่งจริงอีกอะค่ะเพราะซ้อมมันเหมือนแบบต้องเริ่มใหม่10โล15โล19โล24โล27โล30โลกว่าจะเริ่ม1ถึง10
อ่า
1ถึง20อะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยสตาร์ทใหม่ทุกวันเราก็จะท้อๆนิดนึงช่วงแรกแต่พอจับจังหวะได้เราก็หายท้อแล้วก็มีความสุขกับการวิ่งมากขึ้น
พอ เข้าเส้นชัยแล้วได้คุยกับคุณเจมส์ยังไงบ้าง
ไม่คุยอะไรกันเลยค่ะ
อ่า
เดินหนาวกลับบ้านแบบว่า
อ๋อหนาว
หนาวมากเพราะว่าทิ้งทุกอย่างระหว่างวิ่งไปแล้วไงแต่พอวิ่งเสร็จมันก็กลับมาเย็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้คอนเทนต์ตามที่คิดไว้ไหมฮะพี่แอน
ได้ภาพไหม
ค่ะ
ได้คอนเทนต์ไหม
สวย
ได้ภาพคอนเทนต์อยากได้ไหม
ได้แต่ปากม่วงมากนะไม่ได้ได้กับภูเขาไฟฟูจิเลยเพราะว่ามัวแต่วิ่งแล้วทำเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเวลา
แต่เขาน่ารักมากนะคะในกระเป๋าเป้เขาว่าไม่มีสมบัติเขาเลยนะ
มีแต่ของพี่แอน
มีแต่ถุงมือแอนยา อาหารเครื่องแบบอะไรอะสามารถช่วยเหลือชีวิตแอนได้อยู่ในเป้เขาเขาก็น่ารักมาก
เลยอ่ะ เขาก็แบกเป้ไปด้วย
เขาแบกเป้ไปด้วยค่ะ
อย่างนี้ไม่ติดใจไหมครับว่าครั้งหน้าเราจะไปลอนดอนไปนิวยอร์กไป
ชวนแล้วจะชวนไปเบอร์ลินอีก
เอ้า
เออ
เมื่อกี้เป็นพูดเลย
ไม่พูดแล้วไง
ใคร เขาชวน
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอห่างกันสักพัก
ก็ขอห่างกับพี่แอนสักพัก
เออ
ค่ะพี่แอน เขาบอกเลิกกันแล้วเหรอ
เออ
เออใช่แต่ตอนวิ่งนี่ไม่คุยกันเลยนะ
เออ
เออ
เหมือนแบบอย่าเก็บลมไว้เถอะอย่าเพิ่งคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่คุยกันเลยแต่สนุกค่ะสนุกเป็นประสบการณ์ที่แบบประหลาดไม่เคยเจอในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย happy มากค่ะทริปนี้
ล่าสุดมีเล็บหลุดใช่ไหมคะ
อ๋อใช่เล็บแอนก็หลุดไปแล้ว2เล็บด้วย
เล็บหลุดใช่ไหมคะพี่แอน โอ้โห
อันนี้ก็วิ่งอันนี้เหรอพี่แอน
อยากจากการวิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เล็บเท้า
ค่ะเล็บเท้าค่ะก็วิ่งซ้อมหลุดจากการซ้อมก่อนแล้วก็หลุดจริงตอนไปวิ่งอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่ทำได้ตอนวิ่งเหมือนตอนซ้อมไหมพี่แอน
ดีกว่า มันเหมือนใจเราแล้วก็มีคนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างทางมันก็เลยสนุกค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าอ่ะ
ถึงแม้จะ ถึงแม้จะเสียเล็บไปสองเล็บ
สร้างใหม่ได้
อ๋อ
ทำไมได้
เดี๋ยวกินแคลเซียมแบบเร็วๆมันก็งอกออกมาแล้ว
เออ ตอนนี้เหรียญที่ได้มาอยู่ไหนครับพี่แอน
อยู่ที่บ้านเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะเอาไว้โม้ได้คือตอนนี้เดินเชิดมากว่าแบบเราไม่ใช่มนุษย์ปกติเราผ่านมาราธอนมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ
รู้สึกไงว่าแอนทองประสมทำได้ทุกอย่างจริงๆ
แอนทำไม่ได้ทุกอย่างหรอกค่ะไม่ได้ทุกอย่างหรอก
เออ
แต่ว่าพี่แอนสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้เรื่อยๆเลยนะ
หรือว่า
ไม่พอแล้วแค่นี้ค่ะ
อ้าว ไม่
ไม่ พี่ที่เหลือพี่วิ่งฮาฟพี่วิ่งแบบ10โล15โลแล้วพี่ไม่เอามาราธอนเอาวิ่งสวยๆแล้ว
วิ่งสวยๆแล้ว
คือชาตินี้ลาไปเลยแบบลอง
ก็ไม่แน่นะตอนนี้คือถามเรายังเหมือนแบบเฮ้ยได้เหรอเรายังเดี๋ยวอายุเรา50กว่าแล้วเรายังจะไปวิ่งได้เหรอก็ไม่กล้าโม้ก่อนไงแต่ตอนนี้คือยังไม่กล้ารับปากใครอะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่แอนก็ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่พี่เอโพสต์ที่บอกว่าไหนบอกว่าจะไม่มีลูกหลายคนอ่านแคปชั่นยังไม่ได้ดูรูปเลยตกใจ
ค่ะ เอาจริงเหรอ
เออ
นี่เด็กพวกนี้นะสแกนอย่างเดียวเลยนะ
ก็เห็นอุ้ยแคปชั่นแบบอุ้ยตกใจเห็นรูปอ๋อโอเค
ดูแบบรวดเร็ว ก็นึกว่าเอ๊ะอยู่ๆแอนจะมีลูกเหรอ
เออ
หมาค่ะมีหมาค่ะหมา
อะไรที่รู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงเพราะว่าพี่เอบอกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วทำไมอยู่ดีถึงเพิ่มตรงนี้เข้ามา
อยู่ๆก็อยากมีเขาเล่ายัง
ยังไม่ได้เล่า
ยัง
ไปเรียกเขามาเล่าเหอะ
อ่ะเจม
เออเจ
พี่แอนเรียกเจมพี่แอนเรียก
เจมมาเล่า
พี่แอนเรียกพี่แอน
พี่แอนจะ
เรื่องหมา
เรียกพี่
มีลูก
ก่อนเลยมาเล่าเรื่องลูกก่อนเลย
แอนเรียก
เรื่องลูกลูกพี่แอน
ไปฉีดยาพี่แอนนี่
เออเรื่องลูกพี่แอนอ่ะ
ฉีดยาอะไรต้องให้คนนี้เล่าต้องให้คนนี้เล่า
ลูกมาเหรอ
คือตอนแรกอะผมอะอยากได้หมาใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็กำลังแบบทำบ้านอยู่อะไรเงี้ยบ้านจะเสร็จแล้วทีเนี้ยผมอะแอบไปเห็นในหน้าจอมือถือเขาอะเป็นพันธุ์นี้
เออ
แล้วก็เลยเฮ้ยเราจะซื้อพันธุ์นี้พอดีเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยแม่ผมแบบจะซื้อพันธุ์นี้เอาไหมจะซื้อด้วยกันไหม
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย
เป็นไงล่ะ
และคือ
ที่มา
ก็
ก็เลย
เลยได้มา
คือแค่ทำเป็นหน้าจอเฉยๆไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ
คือยังไม่ได้แสดงความว่าเราอยากได้
เปล่าจริงๆตั้งไว้อยู่แล้ว
เราคือเราก็ตีความไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับใช่
พอตีความ ไม่พอเขาพูดว่าเอาไหมกำลังจะเอาเหมือนกันเราก็เลยเฮ้ยเราได้พึ่งที่พึ่งแล้วหมายความว่าก็ให้เขาช่วยหาเลย
เออ เออ
ก็เลยได้มาคนละตัว
อ๋อ
ไม่ได้ส่วนลดก็ไม่ได้ให้แอนนะเขาให้เจมส์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อัน
เพราะว่า
นี้คือเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือว่า
ตัวผู้ตัวเมีย
อุ้ยแสดงว่าก็ต้องดองกันดิ
เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องกันพี่น้อง
พี่น้องกัน
พี่น้องกันพี่น้องกัน
กันแต่สายเลือดเดียวกันไม่ได้อีก
เป็นสายเลือดเดียวกันนะไม่ได้
แต่เรื่องเดียวกัน
ค่ะ
อย่างนี้พี่แอนจะมีเวลาเลี้ยงเหรอครับ
ก็เดี๋ยวไปฝากเจมส์ค่ะ
อ้าว
พอบ้านเขาใหญ่โตมากเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราฝากให้น้องเลี้ยงดีกว่า
เออ
แต่มันไม่ได้ทำให้เราอยากอยู่บ้านมากขึ้นแบบพี่แอนแบบเลี้ยงหมาอะไรเงี้ย
แอนว่าแอนเริ่มติดเขาแล้วอะเริ่มรู้สึกอยากเจอนี่เขายังชิลนะเขายังไม่ได้อยากรีบไปรับเท่าไหร่แต่พี่อะรู้สึกว่าอยากเจอแล้วอยากเอาเขามากอดเพราะเขาน่ารักมากค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่พี่แอนรับเป็นสะใภ้
เอานับไป
อ๋อเฮ้ยอันนี้พูดได้เหรอ
เออ เขาพูดไปแล้ว
เออเขาพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้วเรื่องนี้เขาพูดไปแล้ว
ได้
เขาพูดไปแล้ว
อ๋อยังไงนะยังไงนะ
เชิญครับเชิญครับ
ยอมรับโฟมเป็นลูกสะใภ้แล้ว
ยอมรับโฟม ว่า
เออ
ก็ใช่อ่ะ
พี่เชื่อใจพี่แอนได้แล้ว
เกรงใจจังเลยไม่
ไม่ได้
จะเกรงใจอะไรพูดไปตั้งเยอะแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะเขาเป็นลูกสะใภ้แอน
เออ
ลูกสะใภ้คนนี้เป็นไงบ้างครับพี่แอน
น่ารักก็เขาก็เอาเจมอยู่อะเนาะ
เออ
ผมไม่ได้เลวร้ายครับ
เออ
เป็นคนดีผมเป็นคนดีอยู่แล้ว
คือต้องเขาคนเดียวเท่านั้นในโลกใบนี้
เออ เออ
ในโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเจมคือคุมยากมาก
ชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะคุมยากมากจริงค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่แอนครับ
โอเคขอบคุณครับพี่แอนขอบคุณครับเจมส์ ดี